หมอสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปดูน้องหมา2ตัวครับโกลเด้นตัวหนึ่งบีเกิลตัวหนึ่งเกิดปัญหาอะไร Let's go
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ก่อนปล่อยผมขอเพิ่มจังหวะนิดนึง
ได้ครับ
ผมอยากให้พี่เรียกชื่อเขาพูดว่าออกแล้วก็ออก
ออก
ใช่ สมมติออกมาคราวนี้เป็นหน้าที่ของพี่จบละ
ครับ
permit เกิดขึ้นว่ามันต้องกระโจนมันต้องอะไรมันต้องดีใจกว่านี้ไหม
ปกติกระโจน
กระโจนใช่ปกติไม่กระโจน
ถ้าไม่กระโจนแสดงว่าพี่แค่ใส่จังหวะไอ้เจ้าเนี่ยจริงๆแล้วพี่สอนมาดีแต่ว่าเวลาเราปล่อยครับเราแค่ลืมไปว่าเราควรจะบอกมันใช่
อ๋อครับ เราต้องสั่งอ๋อ
น่ะ
อ๋อพี่เคยเลี้ยงบูเกิลอยู่แล้ว
ใช่ซึ่งไอ้ตัวนั้นอ่ะเวลาพี่เขาเบียดอ่ะเขาจะไม่อะไร
มันไม่ว่าอะไรไม่หือไม่เออพี่ธรรมดาพี่ชมเขาว่าอะไร
เก่งมาก
เก่งมาก
โอเคสวยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสริมด้วย leader walk สมมติพี่พูดเบาๆอ่ะแต่เป็นโทนเสียงสูงมันได้ยินรอเขาสุภาพก่อน
ยูสุ ยูสุ อ๋อ
Good job เนี่ยแค่นี้ครับโทนเสียงสูงมากไม่ได้สอนให้เขากลัวแล้วเชื่อ
อ๋อ
ผมจะสอนให้เขาคิดว่าถ้าจะง้อผมอะอะไรบ้างเป็นเหตุทำให้ผมสนใจยูสุ Good job ให้เขาเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าอยู่กับผมเนี่ยท่านนั่งเฉยๆสุภาพ polite เนี่ยผมจะมี acting กับเขาทันที
ตรงนี้ก่อน ยูสุนี้
สู้
มานี่
แต่ผมลองบ้างได้ไหม
ได้ครับ
ยูสุ
ได้
เรียกชื่อชมแล้วก็ให้ขนม
โจ
เก่งมากแล้วพี่ก็ค่อยๆหยิบใช่ช้าๆแต่ก็ป้อนถึงปากเลย อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะเพราะยูสุมีแบบสแงบ
อ๋อ
ข้างละเม็ดข้างละเม็ดข้างละเม็ดพูดก่อน
นะเดี๋ยวพูด
พูดอะไรก็ได้ที่พี่อยากพูดอะเหมือนกับเป็นคำสั่งว่าให้ว่าแบบพี่ออกให้ออกได้อะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็เปิด การท้าทายต่ำมากแต่รู้เห็นเลยว่าผมมาในพื้นที่ที่ซับซ้อนกับเขาเนี่ยผมอะไรเนี่ยเขาสนใจแม่เขาด้วยซ้ำ เนี่ยเขาไม่มาดมผมเลยนะ
อืมไม่เหมือนตัวนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแสดงว่าตัวเนี้ยยังไงก็ได้ เก่งมากครับไอ้เจ้าเนี่ยไม่ฟังอะไรเลยไม่ยอมเลยเลยอ่ะ น้องออกมาไงเนี่ยมันต้องเห่า
อ่า
แต่ถ้ามันมีการนั่งหรือหมอบแล้วก็เหมือนกับอ่ะปล่อยได้แสดงว่าทุกครั้งที่มันดูเหมือนไม่ยอมครับมันลองสุ่มดูว่าไม่ยอมแบบเนี้ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวถ้ามุดพิกเลตเดินไปหาพี่ใช่ไหมแล้วเขาดมกันปกติไม่มีใครแยกเขี้ยวไม่มีใครส่งทรายไม่ดีนะพี่ก็ bookmark ไว้เก่งมากใกล้ๆกันเพราะว่าจริงๆแล้วพอยของเราต้องการให้มันอยู่ด้วยกันได้ถูกว่า
ได้ครับ
ผมเรียก silent command นะยืนตรงนี้แหละครับแต่ว่าคราวนี้ให้ยูสุอยู่ข้างซ้ายครับจังหวะที่หนึ่งถามว่าทำไมต้องเป๊ะเพื่อให้เขาเรียนรู้ครับว่าต่อไปเนี้ยถ้าคุณหนูบอกเขาว่าให้ทำอะไร เขาควรจะทำตามทันทีจังหวะหนึ่งนี้เขาได้ดูหูหางตาสุนัขนะถ้าหูหลบอยู่ข้างอย่างนี้แสดงว่าเขารู้สึกผ่อนคลายคลายจากอะไรตอนนี้เราเล่นงานจุดอ่อนแล้วเราใส่ถูกทางเวลาใส่ถูกแล้วเราหย่อนนิดเดียวเนี่ยสายมันคลายตัวอยู่แล้ว แล้วน้องหมา ยืนตรงเส้นนะครับ พี่ดึงมาข้าง แต่ถ้าเรายืนกันนานน่ะแสดงว่าลึกๆแล้วอ่ะ ย้อน นั่งหมอบลดการป้องกันแต่คราวนี้ไม่ได้100อันนี้ผมตีว่าคุณชนะ80เพราะมันหลบหลัง คราวนี้เราก็แค่รู้ว่าอ๋อถ้าเขาจะต้องยอมแพ้นะเขาต้องเก็บเราต้องเก็บ100เท่านั้นเราสอนให้เขาคิดแล้วเชื่อเพราะฉะนั้นคือเขาต้องคิดกันเรา 100% เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยพอเขาเริ่มชินกับการที่เราบอกอะไรก็ตามครับเขาต้องไม่ต่อต้าน นั่งหมอบลด defense แล้วหย่อนอีกครับหย่อนเชือกนิดนึงปล่อยยาวถูก คราวนี้มันจะมีเรื่องของการหันด้วยนะแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาของการหันขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะจังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4นะจังหวะ1สำคัญมากให้พี่เป๊ะๆก่อน แล้วหย่อน อันนี้นะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเขาไม่ได้หมาหัวอ่อนนะแต่เขาเป็นหมาเหลี่ยมเนี่ย แค่นี้เองครับไปเช็คดูว่าเขายอมเดินเองไหมแล้วแต่เวลาหยุดเนี่ยจังหวะคือหยุดคือให้เป๊ะเตือนประกันพี่จะเห็นหูนะไม่ได้อยู่ที่แก้ม อยู่หลังกะโหลก เดินปุ๊บดึงเบาๆครับแล้วรีบหย่อนเหมือนเตือนกันว่าเฮ้ยอย่า นั่งหมอบเลยเฟนนับ5 1 2 3 4 5ยูสุเก่งมาก1 2นั่งหมอบรถ defense แต่ขอเป๊ะนะครับ เก่งมาก คอย เก่งมากลูกคอย สิ่งที่ผมสนใจคือ eye contact เก่งจะเปิดโอกาสเขาหนี เก่งมากครับคอย เจน eye contact นะครับ แต่ยกหน้าไม่เต็มเก่งมากลูกคอย เก่งมากครับคอยเห็นหูนะครับอยู่ข้างคอนะ เก่งมากลูกคอย คอยยูซุมา ยูซุ เหลี่ยม ร้อนเหลี่ยมด้วยพี่จะเห็นว่าตอนที่เขาลุกอ่ะเหมือนจะมาพอคุณแม่จะนั่งใช่ไหมครับแล้วเรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวยูสุเดินมาหาแน่ ให้เรียกยูสุก่อนมาถึงตัวครับ เป็นหมาขี้เล้า พี่จะเห็นว่าถ้าเมื่อกี้เขาไม่เขี่ยผมให้แล้วนะ ถ้าเขาไม่เขี่ยแล้วตะเกีย คอยตามอ่ะเพราะถ้าเป็นหมาตัวอื่นแบบนี้ยืนแล้วอ่ะ เก่งมาก เนี่ยเวลาพี่ยื่นให้ครับถึงปากเลย ไม่ให้มันเปลี่ยนท่า เก่งมาก จริงๆเขาเป็นหมาที่งับเบามากเลยนะพี่แตะ เก่งมากเห็นไหมพี่ก็ได้คำว่าแตะแล้วนะเนี่ยแต้มไงแตะ อย่างเงี้ยครับแตะ อย่างเงี้ยได้แต้มพี่ก็ได้เล่นเขาปกตินะแตะ แตะ เก่งมากเนี่ยครับชมก่อนคือจังหวะก็ไม่ได้ต่างเลยพี่หรอกแต่ว่าผมแค่แบบสอดแทรกจังหวะให้มันเคลียร์ หมอบเขาหมอบได้อยู่แล้วป่ะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้หมอบไม่ขึ้นยัง
เก่งมาก
คอยคอยกับหมอบยังไม่ได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยๆใส่ เก่งมาก เก่งมาก เขี่ยแทนได้บอกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อนี่เหมือนลองเราใช่ไหมครับพี่
ใช่เขาลองเรา
ถ้าเป็นหนูนี่ใช่แล้วเนี่ย
เก่งมากเห็นไหมได้หมอบแล้ว
ถ้าเขาจะหมอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หมอบเก่งมากลงท่าหมอบค่อย bookmark ว่าหมอบครับ หมอบเก่งมากเห็นไหมหมาพี่ฉลาด
คือสอนนานไหมครับที่ว่าจะเริ่ม
ไม่นานหรอกครับแต่ว่ามันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันชิน หมอบเนี่ยได้หมอบแล้ว ทีนึงช้ารถเนี่ยเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนกลยุทธ์พี่
challenge ใช่ไหมครับ
หมอบเก่งมากครับพอเสร็จปุ๊บสมมติพี่จะฝึกอีกอ่ะอย่างน้อยอะครับพี่ต้องเว้นระยะสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อไม่งั้น
แล้วมาเล่นใหม่ ติดว่าคือไอเดินอย่างเงี้ย อย่าติดกันทันทีถ้าติดกันบ่อยๆเข้าอ่ะน้องหมามันจะรู้สึกว่าทำลวกๆเพื่อมาเอาจังหวะของกิน
อ๋อ
กลายเป็นว่าพี่จะไม่ได้ช่องพฤติกรรมมันจะกลายเป็นช่อง skill อย่าติดกับไอ leader walk ที่ผมสอน